ธนัทชัยวชิรศักดิ์หรือนัทกรุงสยาม เขาเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนวัดเบญจมาบพิตรและเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง เมื่อครั้งที่เข้าแข่งขัน และได้รางวัลแฟนพันธ์แท้จตุคามรามเทพเมื่อปี 2007 ด้านงานพิธีกร คุณนัทรับหน้าที่พิธีกรมาแล้วหลายรายการ และในวันนี้เขาพร้อมแล้วกับการพาพวกเราไปบุกตะลุย คุยกับเยาวชนคนรุ่นใหม่ ในรายการ Variety Teen
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Variety Teen ครับ Variety มันๆของคนที่ยังมีวัยและหัวใจเป็นทีน เช่นคุณครับ ตอนนี้เรายังอยู่กันที่มหาวิทยาลัยศิลปากรสาขา วังท่าพระนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นตอนที่ 3 ของตอนที่ได้ชื่อว่าที่นี่ ศิลปากรครับ ตั้งแต่ตอนแรกตอนที่ 2 และมาถึงตอนนี้เราได้พูดคุยเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของมหาลัยทำไมที่นี่ถึงเป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งซึ่งเกี่ยวกับด้านศิลปะ ที่นี่มีอะไรที่ที่อื่นไม่มี ที่นี่มีวัฒนธรรมหรือประเพณีที่ทำสืบต่อกันมาตั้งแต่รุ่นพี่มาถึงรุ่นน้องถึงรุ่นปัจจุบันและก็จะสืบต่อไปเรื่อยๆซึ่งเขาบอกว่าที่นี่คือครอบครัวครับ ที่นี่คือสิ่งที่หาไม่ได้จากที่อื่น ตอนนี้เราจะมาสนทนาต่อเนื่องจาก2ตอนที่แล้วนะครับ ขออนุญาตสอบถามน้องคล้ายเดือนเหมือนจันทร์
ค่ะ
ก่อนเราเข้ามาศิลปากร ยามที่เราเครียดยามที่เรามีปัญหาเนี่ยคุณแก้ไขปัญหานั้นอย่างไร
โดยส่วนตัวหนูชอบอ่านหนังสือปรัชญาอะไรเงี้ยศาสนาค่ะมันใช้กับชีวิตจริงๆได้
อืม อืม เช่นของพระพุทธทาสอะไรเงี้ยหรือว่า
ค่ะก็หลายหลายหลายท่านนะคะ
รวมๆกัน
ค่ะค่ะมันใช้ได้แล้วก็ค่ะช่วยทำให้เราหายเครียดได้ประมาณเนี้ยเราเรียนรู้จากสิ่งที่เราได้จากหนังสืออะค่ะ
อืมอืม อ่ะ อ่าอ่า
ค่ะแล้วก็นำมาใช้
เอามาปรับเปลี่ยนกับชีวิตประจำวัน
ใช่ค่ะ
เวลาเราท้อหรือเรามีปัญหากับชีวิตเราแก้ไขมันยังไงเราทำอย่างไร
นั่งนิ่ง
นั่งนิ่งๆ
ๆนั่งนิ่งๆเอาให้แบบเหมือนผ่อนคลายให้หลุดจากภาวะเครียดตรงนั้นก่อน
อืมอืม
แล้วค่อยคิดย้อนว่าต้นเหตุเพราะอะไรอยู่ตรงไหนแล้วค่อย
อืม
เหมือนปลดทีละล็อก
อ่าโอเค
มากกว่า ใช่ค่ะแล้วก็สู้
คือมันปัญหามันอาจจะมาเป็นพวงๆนะ
ใช
มันอาจ่จะมาเป็นก้อนๆเป็นพวงๆคุณนั่งนิ่งๆเลยนั่งมองฟ้าหายใจมองดาวไม่ต้องสนใจอะไรเออระเหยลอยลมไปเหมือน
ปล่อยปล่อยไปปล่อยไป ใช่เราใช้เวลาผ่อนคลายให้มากที่สุด
อ่า
ปล่อยเท่าไหร่ช่างมันแต่ว่าถ้าพอเราคลี่ปัญหาตรงนี้ได้อะเราจะวิ่งไปแบบ
เออโอเค
ติดจรวดมากเหมือนเราได้พักชาร์จแบตแล้วเราก็ปล่อยฟู่
อืม
จรวดทะยานปัญหาหายทุกอย่างจบ
ค่อยมองว่าปัญหามันเกิดจากอะไรแกะมันทีละปมถ้าคุณแกะมันได้หมดคุณก็ไปเร็วขึ้น
ใช่ เหมือนเวลาด้ายพันกันเหมือนพรมพันกันโหเราไปนั่งดึงสุดท้ายพันกว่าเดิมเราต้อง
อ่าอ่า อ่า ไม่ได้ ค่อยๆมอง
ค่อยๆมองมันอยู่ตรงไหนหมุนไปให้รอบๆแล้วค่อยดึงออกมาทีละ
อืม เอามาถึงเจ้าแม่เสื้อแดง
ตอนติวอะค่ะ หนูไม่เคยท้อ
อืม
ตอนแรกก็คิดว่าเหนื่อยเหนื่อยจังเลยอะไรเงี้ยแต่พอแบบ กับพ่อกับแม่หนูมารับทุกเย็นแบบ จะดึกแค่ไหนก็มารับอะไรเงี้ย
อืมอืม
เขาต้องเหนื่อยกว่าหนูแน่คือพ่อแม่เหนื่อยขนาดนี้หนูก็ แค่นี้ไม่เหนื่อยหรอกอะไรเงี้ยก็ทำไปเรื่อยๆก็ทำได้อะไรเงี้ย
อืม
ตอนกลางคืนนะคะยิ่งดึกยิ่งเหนื่อยใช่ไหมก็ง้องแง้งนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็เดินไปหา
เออ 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 ทำไม่ได้คือเราปั้นงานชิ้นนั้นไม่ได้เหรอหรือว่าเรา
ปั้นแล้วแบบ อย่างดินมันแตกข้างในมันไม่แน่นพอ
มาตรฐานมันไม่ได้นะมันก็ร่วนมันก็เออโอเคเข้าใจละโอเค
มันก็หลุด แล้วก็แบบอ้าวหลุดอีกแล้วจะส่งแล้วอะไรเงี้ยแบบ
เออโอเคโอเค
จะร้องไห้ก็ไม่ใช่เรื่องอ่ะก็เดินไปก่อนนิดนึงแล้วก็กลับมาทำต่อถ้าทำไม่ได้จริงๆก็เพื่อนข้างๆอะคอยช่วย
เออ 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 เออเออ
ช่วยแบบช่วยสอนอย่างนี้นะอย่างนี้นะเอาใหม่ทำใหม่อะไรเงี้ย
เออ เออเออ
แล้วก็อยู่ด้วยกัน
เออเออ
ก็เลยแบบคนรอบข้างเป็นกำลังใจเวลาท้อ
อืม ครับแล้วด็อกเตอร์ล่ะเวลา มีปัญหาเครียด เราท้อเราแก้ไขปัญหานั้นอย่างไรอืมอืม
ไอ้คำว่าท้อมันก็จะมีทุกคนนะ
อืม
แต่ว่า เราจะจัดการมันด้วยยังไง
อืม
ของผมอะจัดการด้วยการทำ
ท้อแล้วทำอะไรครับ
ท้อทำ สมมุติว่าเราไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย เราปั้นไม่ได้ แต่ว่าเราไม่รู้อะก็เราไม่เคยมีพื้นฐานอย่างนี้มาก่อน
อืมอืม
แล้วทำไงให้มันถึงจะรู้ ก็ต้องทำถูกไหม
อืมอืม
แก้ปัญหานั้นด้วยการทำ
อืมอืม
ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดเรานั่งอยู่เฉยๆมันไม่ได้แก้ไปหรอกมันแค่ทำให้ปล่อยเวลาให้มันผ่านไป
อืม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 
มันไม่เหมือนกับการใช้เวลาให้คุ้มค่า เหมือนคำหนึ่งที่อาจารย์ศิลป์พูดไว้ว่า
อ่า
นายไม่รู้นายทำแล้วนายจะสำนึกในสิ่งที่นายไม่รู้
ถ้านายไม่รู้ แล้วนายทำมันเข้าไปอีก
นายก็ทำ ใช่
แล้วนายจะสำนึกในสิ่งที่นายไม่รู้
ใช่ ใช่คนเราพื้นฐานว่ามันต่างกันอยู่แล้ว
อืม
เราจบขาสั้นบางคนจบขายาวบางคนอาจจะเรียนที่อื่นมา
อืมอืม
คนเราพื้นฐานมันแตกต่างกันนะ
ถ้าคุณท้อคุณต้องทำมันให้สำเร็จนี่คือสิ่งที่คุณบอก
ใช่
หนูนอนค่ะ
ว้ายนี่เธอแก้ปัญหาวิธีเดียวกับฉันเลย
<chuckles>
สักงีบนึง
แบบ สักงีบหนึ่งแบบผ่อนคลายสมอง
เดี๋ยวฟ้าก็สว่างแล้ว
เดี๋ยวมันก็จะหัวมันก็จะไปเองอะเหมือนพอเราได้พักแล้วตื่นขึ้นมาแล้วมันก็จะคิดอะไรออก
อืม คุณทำเหมือนผมเลย
ถ้าเรายิ่งดึงดันมันเราจะยิ่งแบบ
นอน
กดดันตัวเองแบบ มันเฮ้ยเฮ้ยมันจะไม่ออกแบบ
อ่าอ่าอ่า
ใช่แบบพวกความคิดอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
ตอนสอบก็เครียดค่ะ
อืมอืมอืม
พอสอบเยอะมากแบบเรียนก็เรียนเยอะอะไรเงี้ยแต่แบบสอบแต่ที่นี่แต่คือไม่ติดเลย
อืมอืม
เครียดทำยังไงเหรอคะปกติคือ
อืมมีปัญหาท้อแท้
ชอบเดิน
ให้แม่กางร่ม
อ่า เดินออกไปแล้วถ้าเห็นใคร ที่เขาแบบดูแย่กว่าเราอย่างเงี้ย
โอเค
แล้วจะทำให้รู้สึกแบบว่ามีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเราตั้งใจจะเอาศิลปะเรียนหรืออะไรเงี้ยเพื่อที่จะออกไปแล้วไปช่วยเขานะ
อืมอืม
และตอนนี้เราท้ออ่ะ
อืม
แล้วเราจะปล่อยให้คนพวกเนี้ยก็ต้องเป็นแบบนี้ต่อไปอ่ะถ้าเรามีกำลังเอาวิชาความรู้ที่เราทำมาแล้วแบบเอามาใช้ช่วยเขาอ่ะ
อืม อืม
ชีวิตเราจะมีค่าเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าห้ามท้ออะไรเงี้ยเพราะเรามีคืวามมุ่งหวังที่ดีที่จะออกไปทำอะไรเพื่อคนอื่น
อืมอืม อ ม คุณมองจะ
อ่า
คือถ้าเกิดคุณเครียดอยู่ที่นี่คุณเดินออกไปข้างนอกเลย
อืม
คุณไปดูคนที่มันมีปัญหามากกว่าเราอ่ะ
ใช่
คุณก็จะมีจุดเปรียบเทียบแล้วว่าโอ้โหนี่มันยังหนักกว่าเราตั้งเยอะ
อืม
ใช่ไหมแค่นี้เราทำไมจะผ่านไปไม่ได้อ่า
ใช่ค่ะ แล้วจริงๆเพื่อนๆหรือคำพูดเล็กๆน้อยๆหรือสิ่งที่เรามองเห็นรอบข้างเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่สอนเราได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว
อืม
เช่นบางทีแบบว่าการมองใครสักคนหนึ่งอย่างมองเจ้าหลามมุกเนี้ยคือ
อืม
เขาก็เป็นได้ทั้งเพื่อนได้ทั้งครูได้ทั้งทุกอย่างทุกอย่างแม้กระทั่งแม่ค้าคนขายกับข้าวอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็เป็นครูของเราได้ทีนี้เราก็เลยไม่ต้องไป อะไรที่ไหนอะแค่เรามองสิ่งรอบตัวเราก็เป็นคำสั่งสอนที่มันอยู่รอบตัวเราอยู่แล้ว
อืม
อืม
เนี่ยคุณเหมาะแล้วที่คุณจะเรียนคณะ mix อะไรนะ mix อะไรนะ
<chuckles> Mixed Media ค่ะ
mixed media เนี่ยเพราะคุณมองอะไรก็ได้หมดอ่ะ
อืม
คุณมองนี่ก็มาสอนคุณได้มองนี่นี่ก็ได้มองฉลามบุ๊กก็ได้ใช่ไหมคือมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นปัญหาที่ตรงของเราอ่ะเพียงแต่เราขอวิธีการแก้ปัญหาของบุคคลเหล่านั้นนั้นนะเขาแก้อย่างไร
ใช่ อา <chuckles> อืม ใช่ อืม
เนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้1 2 3 4 5 6 7 8 ท่าน8กลยุทธ์ในการที่
อืม <chuckles>
8กลยุทธ์ในการที่สยบ ความท้อแท้
อืม
ถ้าคุณมืด8ด้านผมว่า8ด้านตรงนี้มีด้านสว่างให้คุณสักด้านหนึ่ง
<chuckles> หนูจะคงเริ่มจากการนอนก่อน
นะ ด้านนอนมีอะไรคิดไม่ออกอ้ายนอนผมนอนผมนอนผมเอาหัวซุกหมอนเลยนอน
เออ อืม
ทางนู้นพอเครียดปุ๊บคุณอย่าวางนะถ้าคุณวางคุณไปเที่ยวคุณลืมคุณจะทิ้งมัน
อืม อืม
คุณต้องทำ นะถัดมาทางนี้ ถ้าคุณเครียดคุณมีปัญหาคุณพ่อคุณแม่สิที่บ้าน ถัดมาตรงนี้เขาบอกว่าคุณต้องชนะตัวคุณเองให้ได้ดิถ้าเกิดคุณชนะตัวคุณเองได้ปุ๊บเนี่ยทุกๆอย่างคุณชนะหมดแล้วคุณไม่ต้องไปคอยชนะคนอื่นเพราะคนอื่นเนี่ยมันอยู่ที่สูงกว่าเราเยอะเพียงแต่ให้มันพ้นมาตรฐานไปก่อนเท่านั้นแหละถ้าเกิดคุณชนะตัวคุณเองได้แล้ว
ค่ะ อืม
พอมาตรงนี้คุณบอกว่าวางไปเลย
อืม
วางทุกอย่างสมองคุณจะเบาแล้วค่อยๆดูปมปัญหาทีละปมแล้วค่อยๆคลี่ค่อยๆแก้ค่อยๆแกะ ไปถึงตรงนู้นก็บอกว่า ผมต่ำสุดแล้วฮะ เมื่อผมรู้ว่าผมต่ำสุดแล้วเนี่ยเวลาผมขึ้นผมจะขึ้นสูงเมื่อขึ้นสูงแล้วผมจะทำในสิ่งที่ผมทำโดยที่ไม่เดือดร้อนใคร
อืม อืม
ไม่ผิดคุณธรรมและไม่ผิดกฎหมายทำเถอะครับ
ค่ะ
อีกคนนึงก็บอกว่าดูคนอื่นได้
อืม
แต่อย่าเอาเขามาหมด
อืม
จงมีตัวของตัวเองด้วยอยู่บนรากฐานของความที่ไม่เดือดร้อนใครเช่นเดียวกันอันนี้คือ8ด้าน
อืม
จบไปทำอะไรเนี่ย ศิลปินไส้แห้งเนี่ยรู้สึกยังไง ถ้าเกิดว่ามีน้องๆอยากจะเป็นเหมือนคุณบ้างคุณจะเตือนอะไรครับ
ไม่ ส่วนตัวของหนูนะคะคือหนูไม่ได้มีพื้นฐานมาเหมือนเด็กที่เรียนมาจากสาย
อาชีพ
ค่ะแบบพวกเพาะช่างอะไรคือแบบหมายถึงว่าที่เรียนโดยตรงอะค่ะหนูเรียนแบบสามัญซึ่งตั้งแต่ที่เข้ามาคือก็จะมีหลายคนบอกตลอดว่าเนี่ยคือหนูอะจะอ่อนกว่าเด็กพวกนี้ค่ะคือ
อ่า อ่า ใช่ใช่ ใช่
หลายอย่างมากแต่คือหนูก็ไม่เคยแบบหมายถึง
ใช่ ไม่ท้อ
บางมีค่ะมีท้อมันท้อเป็นธรรมดาค่ะแบบเวลา
มีท้อ
drawing อย่างเงี้ยแบบอุ๊ยเพื่อนทำได้กันทำไมเราแบบทำได้แค่นี้อย่างเงี้ยแบบบางทีมันก็ท้อค่ะแต่คือเนี่ยเวลาทั้งหมดที่หนูเรียนมาค่ะ
ใช่ใช่
หนูยังเคยคิดนะว่าแบบโอ้โฮคือตั้งแต่ปี1ถึงตอนเนี้ยบอกตรงว่า ความสามารถที่หนูเรียนมาคือแบบอุ๊ยมันเอ้ยเราทำได้ขนาดนี้เลยเหรอวะคือหนูบางที
ก้าวกระโดด งงตัวเอง
ค่ะแบบแต่ก็คือ3ปีที่เรียนมาคือก็ ทุ่มเทอะค่ะไม่ต้องแข่งกับใครอะค่ะไม่ต้องคิดว่าจะเอาชนะใครใช่ค่ะเอาชนะตัวเองให้ได้
แข่งกับตัวเอง อืม
เราจะรู้สึกว่าแบบเราต้อง active ตลอดเวลาคือไม่ต้องคิดว่าเราจะเก่งกว่าใครหรือจะด้อยกว่าใครอะค่ะ
อืมอืมอืม
คือเราอะต้องดูที่ตัวเราค่ะหนูว่า
ดูที่ตัวเราเนี่ยพัฒนาแข่งกับตัวเอง
แข่งกับตัวเองค่ะแข่งกับตัวเอง ค่ะ
อย่าท้อเพราะท้อนี่คุณก็แพ้ตัวเองแล้วนะคือท้อได้แต่คุณต้องอย่าวางคุณต้องสู้ต่อไป
ใช่
หนูจบคอนแวนต์อะ
อ่า
มาเจอเด็กช่างเยอะๆ
เหมือนผม อ่า
กลับบ้านร้องไห้ปรับตัวไม่ได้แบบทุกคนมีความเป็นตัวเองสูงเข้ามารวมกันอะไรเงี้ย
สูงอ่า อ่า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 
แต่แบบสุดท้ายก็ต้องปรับตัวเขามีทักษะสูงกว่าเยอะ
อ่าอ่า
คือเขาทำมาก่อนแล้วก็ ระหว่างที่เขาพักอ่ะ ขนาดเข้ามาแล้วหนูก็ทำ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 เรื่อยๆอะไรเงี้ย ก็แต่ก่อนเขาวิ่งเราเดินตอนนี้เขาเดินหนูก็ต้องวิ่งตามให้ทัน
อืม อืมอืมอืมเข้าใจอืม
ไม่งั้นก็สู้ใครไม่ได้จบไปก็ไม่ได้เป็นศิลปินอย่างที่หวังอะไรเงี้ย
อืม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 เราจะบอกรุ่นน้องยังไงว่าถ้าเกิดท้อ
ถ้าท้อก็
คุณควรจะทำอย่างไร นึกถึงอาม่าตอนเหลาดินสอไว้
มี นึกถึงที่บ้านคนที่เขาให้เงินมาแบบให้เงินมาเรียนให้เงินมาติวอะไรเงี้ย
อืม อืม
เขาย่อมเหนื่อยกว่าเราอยู่แล้วเพราะว่าแบบการออกไปสู่ชีวิตจริงต้องหาเงินต้องอะไรเงี้ยมันต้องทั้งสภาพจิตใจทั้งร่างกายอะไรเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นก็คิดถึงคนที่อยู่ข้างหลังก่อน
อืม
ตัวเราไว้ที่หลังดีกว่า
ทำ ทำ
เท่านั้น
เท่านั้น
อืม
ไม่มีใครช่วยคุณได้
ตอนคุณขึ้นมาในเวทีสอบที่แบบโอ้โหไอ้นี่ดออิ่งไอ้นั่นอย่างนี้ไอ้นี่มาจากนู่นไอ้นี่ผมยาวมาเลยคุณมาขาสั้นสามเสนเลย มีแบบประหม่าเกรงกลัวบนเวทีในการต่อสู้นี่ไหม
ไม่นะ ตอนแรกเราเลือกเขาก่อนตอนเนี้ยเขาต้องเลือกเราบ้างแล้ว
อ่า
คิดอย่างนี้ สักวันยังไงมันก็ต้อง
ถ้าเราไม่ดีพอไม่เป็นไรเดี๋ยวว่ากันใหม่
อืม เดี๋ยวว่ากันใหม่
ถ้ามาอีกครั้งครั้งนี้เราเต็มจัดเต็มว่างั้นนะเพราะเราได้ผ่านสอบครั้งนี้ไม่ผ่านแล้วเนี่ยมาอีกครั้งครั้งนี้จัดเต็มแต่เราดันผ่านซะก่อนจบไปทำอะไรเนี่ย
อืม อา อืม ต่อไปทำอะไร
ศิลปินไส้แห้งเนี่ยรู้สึกยังไง
ที่เรียกศิลปินไส้แห้งผมว่ามันไม่ถูกหรอก
อืม
มันน่าจะคนที่เรียกว่า คนผู้มีจิตวิญญาณมากกว่า อาจจะมีคนมาซื้อให้เงินเป็นสิบสิบล้านเขาไม่ขายเพราะคุณไม่เข้าใจศิลปะหรอก
อืม คือเรามองว่าเอาศิลปะมาเปรียบเทียบกับเงินตรามากเกินไป
ใช่
อ่าฮะ มันจึงมีคำว่าศิลปะศิลปินไส้แห้งนะฮะ
ผมไม่มีเงินที่จะมาติวกับเหมือนกับคนทั่วๆไป
ครับ
อาจารย์ที่โรงเรียนเขาก็สอนให้ฟรี
คือ อืม
เพราะเขาก็ได้รับเช่นเดียวกับผมอะไรอย่างนี้เหมือนกัน
คือเขาก็มีคนติวเขาแบบนี้เหมือนกัน
ใช่มีคนสอนเขาด้วยการไม่คิดเงินไม่
คือได้รับโอกาสนี้แบบนี้ซึ่งเขาก็จะถ่ายทอดโอกาสที่เขาได้รับจากบุคคลที่มีบุญคุณกับเขาเนี่ยไปสู่บุคคลอื่นๆคือการเคยได้รับการช่วยเหลือจากใครก็แล้วแต่ถ้าเราไปช่วยเหลือเขาต่อไปเรื่อยเนี่ยมันเป็นการให้ที่ไม่สิ้นสุด
โอกาสนี้รับนี้เหมือนกัน ใช่ครับ ใช่ มันคือการให้โอกาสคน มันคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่
เป็นคำถามท้ายสุด สิ่งที่คุณเรียนมาสิ่งที่ศิลปากรให้คุณ วิชาที่คุณเรียนมาเนี่ยคุณจะไปช่วยสังคมอย่างไร
ความฝันของหนูอะที่อยากจะทำก็คือ อาจจะไม่เหมือนคนอื่นที่ว่าต้องทำงานมีเงินเดือนสูงๆหรือแบบทำอะไรที่แบบคนเห็น ทั้งโลกหรือทั้งประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหนูมีความฝันเล็กๆของหนูคืออยากจะไปเป็นครูสอนเด็กอะค่ะตาม
อืม
ที่ ตามต่างจังหวัดที่เขา
ด้อยโอกาส
ค่ะที่เขาด้อยโอกาสคือ
อืมอืมอืม
คิดเองตั้งแต่ตอนที่ว่าเริ่มเรียนศิลปะแล้วแบบเออเราอยากทำตรงเนี้ยคือ ครั้งแรกที่หนูรู้จักศิลปะค่ะแบบมันอย่างที่หนูบอกคือมันอิสระมันเป็นตัวของตัวเองมันมีความสุข คือหนูอยากให้เด็กหรือทุกๆคนนะคะได้รู้จักตรงเนี้ยค่ะได้เรียนได้สัมผัสกับมันน่ะค่ะหนูว่ามันเป็นสิ่งสวยงามมันไม่เคยทำร้ายเราอะค่ะ
อืม อืม อืมอืม
มันมีแต่ช่วยยกระดับจิตใจคนเราให้สูงขึ้นน่ะค่ะ
ผมเคยสอนเด็กที่เหมือนเป็นโรงเรียนติวเนี่ยครับ
อ่า
ผมก็ไปสอนที่ลาดพร้าวครับ
ครับ
ทีนี้ มีเด็กที่เหมือนกับ บกพร่อง
ครับ
ทางสมองทางหูความพิการ
โอเค เด็กพิเศษ
เด็กพิเศษใช่
ครับ
เหมือนกับ ผมสอนตั้งแต่แรกเลยนะคนที่เป็นเจ้าของก็ช่วยสอนนู่นนี่นั่นเหมือนกัน
ครับ
คือช่วยกันสอน เขาจากคนที่มีความบกพร่องทางสมองก้าวร้าวอะไรเงี้ย เขาเริ่ม กลายเป็นคนปกติได้
drop ลงได้
ดรอปลงได้
อืมอืมอืม
มันท่านทึ่งใช่ด้วยศิลปะ
ด้วยศิลปะ
ตอนแรกผมไม่คิดว่ามันจะช่วยได้
ครับครับ
พอไปพบกับตัวเองว่าตัวเองเป็นคนทำและเขาเริ่มหาย
ครับ
เขาใจเย็นลง
ครับ
เขาคิดอะไรได้มากขึ้นไม่ก้าวร้าว
ครับ ศิลปะยังแก้ไขเขาได้
ใช่
ด้วยความตั้งใจของผู้สอนน่ะถ่ายทอดเข้าไปอัดเข้าไปมีเจตนาที่บริสุทธิ์นะ
อา ใช่ ใช่
พร้อมกับเขาก็เป็นผู้รับที่อาจจะรับได้โดยบางส่วนหรืออาจจะรับได้น้อยหน่อยแต่ก็ตั้งใจทำให้ก็แก้ไขตรงนั้นได้ซึ่งตรงนี้คุณเล็งเห็นว่าคุณอยากจะไปทำในจุดนี้
ใช่แล้วพี่ลองคิดดูว่าถ้าเกิดเป็นงี้ทั้งประเทศ
ทางประเทศว่าถ้าเกิดคุณเสพศิลปะในทางที่ดี
ใช่
จิตใจคุณก็สูงขึ้น
อา
สังคมก็จะดีขึ้น
ใช่
นะฮะ
คือตอนเนี้ยนิทรรศการต่างๆเนี่ย ที่เปิดแสดงต่างๆเนี่ยครับ
ครับ
ไม่ค่อยมีคนเข้าไปดู
ครับ
เพราะเราคิดว่าศิลปะมันอยู่สูงเราไม่เข้าใจมันหรอก
มันมีสองด้านนะสิคนหนึ่งคิดว่ามันสูงเกินไปอีกด้านหนึ่งคือไปดูทำไมไร้ค่ามันมีสองด้านผมว่าไอ้ด้านสูงเกินไปเนี่ยมันน่าจะสัมผัสถึงได้
ใช่ครับใช่
ถ้าอธิบายเขาเข้าใจแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยผมว่ามันจะอีกใจจะลำบาก
มันอธิบายได้ทุกอย่างมันมีเหตุผล
อืมอืม อืมอืมอืม
แต่บางอย่างก็ไม่มี
อืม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 
แต่ว่า ศิลปะไร้ค่า ผมว่ามันไม่ไร้ค่านะ
อืมมันอืม
เพราะว่ามันออกมาจาก จิตของคนที่ทำ
อ่า
ความตั้งใจของคนที่ทำเขาตั้งใจมันทำมันออกมา
ครับ อืม
เราต้องเคารพในการทำของเขา
อืมเคารพในการตัดสินใจในการที่ผลิตของเขา
ก็เหมือนเคารพ ใช่เคารพความในความเป็นคนเขานะ
อืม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 
ความใจของเขาด้วยนะ พ่อค้าทำอาชีพหรือว่าจะเป็นนายกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนเข้าถึงกันได้
ครับ อืมอืม
ผมอยากให้คนทุกคนน่ะเปิดใจดู
อืมเปิดใจรับศิลปะ
เปิดใจยอมรับ
ค่ะอยากจะฝากบอกทุกคนนะคะว่าเราต้องหาตัวเองให้เจอนะคะว่าเราอยากจะทำอะไรอยากจะเป็นอะไรจริงๆค่ะการหลอกตัวเองอ่ะมันทำได้แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะเพราะว่าถ้าเราหลอกตัวเองเราก็จะ ไม่สามารถจะพบสิ่งที่แท้จริงของตัวเราได้แล้วก็การเป็นศิลปินที่ดีก็คือการโอนออนตัวเองให้คอยตามสิ่งต่างๆได้และก็รับสิ่งดีๆเข้ามาได้ไม่ใช่ว่าเป็นศิลปินที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปหรือก้าวร้าวอย่างนี้ก็ไม่ประสบความสำเร็จเหมือนกันค่ะ
อืมคือคุณกำลังจะบอกว่าหาตัวเองให้เจอก่อนนะเพราะคุณรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร
ค่ะ ค่ะ
ทางท่องแท้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ค่อยว่ากันอีกทีนึง
ค่ะ
แล้วเมื่อคุณคิดว่าที่คุณอยากจะเป็นศิลปินเนี่ยคุณต้องฟังคนอื่นบ้าง
ค่ะ ใช่
ไม่ใช่คุณจะแข็งกระโดกอย่างเดียว
ใช่
คุณต้องฟังอย่างอื่นคนอื่นด้วย วันนี้รายการของเรารับทราบ8ศิลปิน8ศิลปิน8วิธีการแก้ไขต่างๆนะฮะ กลเม็ดต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายแต่ก่อนจะจากกันไปอีกนิดนึงฮะเป็นไงบ้างฮะรูป นี่ดูฝีมือของน้องฉลามบุ๊ก เก่งมากฮะช่วงระยะเวลาที่เขาปั้นประมาณชั่วโมงกว่า นะฮะ แล้วก็ถ่ายทอดออกมาเป็นภาพ ประติมากรรมนูนต่ำเป็นภาพเหมือนเป็นงานประติมากรรมรูปเหมือนนะฮะก็โอ้โหขอบคุณมากหล่อจริงเนี่ยคนนี้ แหมหน้าตาดีเนี่ยนิสัยก็ดีเนี่ย ดีใจฮะที่ได้มาที่นี่ศิลปากรครับจากรายการ Variety Teen ครับ Variety มันๆของคนที่ยังมีวัยและหัวใจเป็นทีนครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ วันนี้รายการ Variety Teen ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนหน้าทางช่อง Thaiphirom ครับสวัสดีครับ
โดยการจัดองค์ความรู้แบบบูรณาการทั้งทางโลกและพระพุทธศาสนานำเข้าไปอยู่ด้วยกัน นะครับจึงเปิดโอกาสให้พระภิกษุสามเณรเนี่ยสามารถเข้าไปเรียนทางโลกได้
อ๋อ
ในส่วนพระบรมสารีริกธาตุนะครับจะอยู่ตรงข้อต่อตรงนั้น
โอ้
นะครับส่วน
โทษครับข้อต่อยอดสูงสุดเนี่ยเหรอครับเล็กๆเนี่ยนะครับ
ใช่ครับข้างบนนั่นแหละครับ
บรรยากาศภายในห้องปฏิบัติคล้ายกับการวิปัสสนาอย่างจริง